ไปดูข่าวแรกกันก่อน ข่าวแรกวันนี้เป็นเรื่องของการจับกลุ่มกลุ่มแฮกเกอร์ และไม่ใช่แฮกเกอร์ธรรมดานะคะ เป็นแฮกเกอร์ชาวต่างชาติ มาจากฝั่งยุโรปนู่นเลย มาหลบซ่อนอยู่ในบ้านเราจนทำให้ทางตำรวจต่างชาติเนี่ยเขาออกหมายแดงเลย ก็คือบอกว่าไม่ได้ละกลุ่มแฮกเกอร์เหล่านี้ไปสร้างความเสียหายให้กับบ้านเขาเยอะเหลือเกิน บอกบ้านเราช่วยตามจับกุมหน่อยเถอะ
ฮะ
ตำรวจสากลส่งมาแบบนี้เราไม่นิ่งเฉย เราดำเนินการทันทีค่ะ
คือ คือใช้ความรู้ความสามารถทางเทคโนโลยีเนี่ย
อืม
อ่า ไปเรียกค่าไถ่เขา
ค่ะ
ไปรังแกเขาแล้วก็ไปเรียกค่าไถ่เขา
อืม เป็นอาชญากรรมข้ามโลกตัวจริงเลยนะคะ เรื่องราวของการจับกุมแฮกเกอร์ทั้ง สี่ คนนี้นะคะ คือไปจับกุมได้เนี่ยคือที่จังหวัดภูเก็ต แล้วก็นำตัวส่งมาที่ทางกรุงเทพมหานคร เพื่อดำเนินการสืบสวนสอบสวนขยายผล จุดเริ่มต้นของคดีนี้มันก็ไม่ได้เกิดที่บ้านเราในตอนแรกหรอกที่มีการหลอกลวงกันหรือว่ามีการแฮกกันเนี่ยค่ะ
ครับ
มันเริ่มต้นจากต่างประเทศก่อน แต่ทีนี้มันก็ขยายผลมาถึงบ้านเราทำให้กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือว่าตำรวจไซเบอร์ ซึ่งก็นำโดยท่านพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ท่านต้องสนธิกำลังตำรวจตรวจคนเข้าเมือง รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาคแปด เปิดปฏิบัติการในการจับกุมครั้งนี้นะคะ ชื่อว่าปฏิบัติการโฟบอสกวาดล้างอาชญากรข้ามโลก รวบสี่แฮกเกอร์ต่างชาติเลยค่ะ กลุ่มเหล่านี้ใช้มัลแวร์ในการเรียกค่าไถ่แล้วตำรวจตรวจค้นเป้าหมาย สี่ จุด ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต แล้วก็ควบคุมผู้ต้องหาเป็นชาวต่างชาติ สี่ คนยึดของกลางได้ประกอบไปด้วยโทรศัพท์มือถือ โน้ตบุ๊ก กระเป๋าดิจิทัลวอลเล็ตรวมกว่า สี่สิบ รายการเลยนะคะ ความผิดของพวกเขาก็คือว่าสมคบคิดเพื่อกระทำความผิดทางกฎหมายต่อประเทศสหรัฐอเมริกา และสมคบคิดเพื่อกระทำการฉ้อโกงทางสายสื่อสารค่ะ
ครับ ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์เนี่ยบอกนะครับว่าสำหรับในคดีนี้เนี่ยสืบเนื่องจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีคำสั่งตามหนังสือด่วนนะครับเรื่องของสมาพันธ์รัฐสวิสขอให้ส่งตัวผู้ต้องหาซึ่งเป็นผู้ร้ายข้ามแดนมีรูปแบบเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติและขอความร่วมมือระหว่างประเทศเรื่องทางอาญาซึ่งทางการสหรัฐอเมริกาและทางการสมาพันธ์สวิส ประสานขอความร่วมมือระหว่างประเทศเรื่องขอตัวบุคคลซึ่งเป็นผู้ร้ายข้ามแดนและความร่วมมือระหว่างประเทศทางอาญามายังประเทศไทยให้ช่วยตรวจสอบและหาพยานหลักฐานของกลุ่มผู้ต้องหาชาวต่างชาติชาวยุโรปจำนวนสี่รายมีหมายจับตำรวจสากลซึ่งเป็นผู้ร้ายข้ามแดนเดินทางเข้ามาในประเทศไทยมีรูปแบบเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติครับ
กลุ่มผู้ต้องหานี้เขาใช้แรนซัมแวร์นะคะ แรนซัมแวร์นี่ก็คือมัลแวร์ที่มันเจาะรหัส เจาะข้อมูลแล้วก็ไปเปิดข้อมูลของผู้เสียหายได้เนี่ยนะคะ เขาบอกว่าเขาใช้ไอแรนซัมแวร์เนี่ยค่ะ ไปจู่โจมบริษัทผู้เสียหายในสวิตเซอร์แลนด์กว่า สิบเจ็ด บริษัท ในช่วงระหว่างวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้ หกสิบหก ทำยาวมาเลยค่ะ จนถึง ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และกลุ่มผู้ต้องหาทั้ง สี่ คนนี้นะคะ เขาเข้าถึงข้อมูลสำคัญหลายอย่างในเครือข่ายของผู้เสียหาย โดยไม่ได้รับอนุญาตก็คือแฮ็กเนี่ยแหละค่ะ มีทั้งการทำสำเนาด้วย โจรกรรมข้อมูลการเข้าถึงคอมพิวเตอร์ของผู้เสียหายด้วย การใช้มัลแวร์เรียกค่าไถ่อันนี้ที่เขาเรียกกันว่า โฟร์บอส เนี่ยนะคะ เขาเข้าไปปุ๊บเขาก็ไปเปลี่ยนแปลงข้อมูล ไปเข้ารหัสไฟล์ของผู้เสียหาย จากนั้นเขาก็จะวางไฟล์ขู่เอาว่า เขาขอค่าไถ่นะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ติดต่อจ่ายเงินค่าไถ่มา เป็นสกุลเงินดิจิทัล คุณก็จะถูกล็อกไว้อย่างนั้นแหละข้อมูลตรงนั้น แต่ถ้าเกิดคุณจ่ายมาเป็นเงินสกุลดิจิทัลปุ๊บ เดี๋ยวเราจะให้ คีย์สำหรับถอดรหัสไป ถ้าผู้เสียหายคนไหนปฏิเสธการจ่ายเงิน นอกจากจะไม่ให้รหัสแล้ว กลุ่มผู้ต้องหาเขาก็มักจะติดตามโจมตีต่อค่ะ ด้วยการส่งข้อมูลไปยังอีเมล โทรศัพท์ข่มขู่ไปเรื่อยๆ กรรโชกไปเรื่อยๆ แล้วก็บอกว่าถ้ายังไม่ส่งเงินมาอีกนะ เดี๋ยวเขาจะเอาข้อมูลทั้งหมดที่เขาเจาะเข้าไปได้เนี่ยค่ะ ไปขายแล้วก็ไปเปิดเผยสู่ที่สาธารณะอื่นๆที่ต้องการ เขาพบว่ามีผู้เสียหายที่โดนหลอกให้ทำแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม ทั่วโลกกว่า หนึ่งพัน รายนะคะ มูลค่าความเสียหายกว่า สิบหก ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ ห้าร้อยหกสิบ ล้านบาทค่ะ
พลตำรวจโทไตรรงค์เนี่ยบอกว่าได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์สืบสวนขยายผล จนทราบว่ากลุ่มคนร้ายเนี่ยได้พักกบดานอยู่ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต ก่อนสนธิกำลังบูรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง และตำรวจภูธรภาคแปดเข้าตรวจค้นที่พักและจับกลุ่มตัวพร้อมของกลางที่ตรวจยึดมาได้ไว้ทั้งหมดฮะ
ก็ตอนนี้ก็ควบคุมตัวทั้ง สี่ คนนะคะ มาที่กรุงเทพมหานคร มาที่กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ค่ะ เพื่อที่จะดำเนินการตรวจสอบให้มันละเอียดกว่านี้ แล้วก็ประสานกับทางตำรวจต้นทางด้วยค่ะ เพื่อจะมารับตัวทั้งหมดกลับไปดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปนะคะ
เพราะหนังสือที่ขอความร่วมมือและให้ไทยดำเนินการเนี่ยเขาระบุชัด
อืม อืม
ว่าเป็นขบวนการแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องเร่งแก้ไข
ต้องมีมากกว่านี้ต้องมีมากกว่านี้ต้องขยายผล
มากกว่านี้ เดี๋ยวเราจะขยายผลไปเรื่อยๆในขณะเดียวกันถ้าข้อมูลเขาส่งมาเนี่ย
ฮะ
เราก็ยินดีเลยค่ะที่จะดำเนินการให้ทันที